สวัสดีครับคลิปคลิปนี้ จะนำเสนอ ผ้ายันพระเจ้าสิบหกพระองค์ของหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับปีสองเจ็ด นี่นะครับ ผืนผืนนี้จะเป็นสีแดงนะครับผืนนี้จะเป็นสีแดง ข้างบน จะเขียนว่า เขียนว่ายันพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นั่นเองนะครับ หลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสี บ้านท่า บ้านท่าสีตำบลก่อแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คือ ผ้ายันรุ่นนี้จะมี จะมีแบบแท้ทันกับย้อนยุคนะครับแท้ทันก็คือปีสองเจ็ด แล้วก็ส่วนย้อนยุคก็จะอยู่ในประมาณปีสี่สิบนะครับส่วน แยกระหว่างแท้ทันกับย้อนยุคก็คือให้ดูตัวหนังสือนะครับดูตัวหนังสือข้างบนนี้ถ้าแบบแท้ทันคือจะเป็นปั๊ม ปั๊มเรียบเสมอไม่ช้ำครับตัวหนังสือไม่ช้ำแล้วก็ จะจะชัดนะครับจะชัด จะเป็นตัวหนังสือ ชัดเจนนะครับตัวหนังสือไม่ช้ำไม่เลอะนะครับเป็นการปั๊มจาก บล็อกรีดตัวปั๊มผ้านั่นเองนะครับ ส่วนยันที่ใช้จะเป็นยัน สี่ทิศนพุทธยะได้ว่าเต็มแผ่นก็คือยันนโมพุทธายะ บูชาพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างจะ พูดถึงพุทธคุณในรุ่นนี้นะครับ เมตตามหานิยม และป้องกันภัยอันตราย ทั้งหมดทั้งปวงนะครับอันนี้ก็คือ ข้อมูลของ ผ้ายัน พระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์หลวงพ่อทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ดปีสองเจ็ดนั่นเองนะครับนี่คือแท้ทันชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลาเราเช่าหาเราเล่นหาอย่างนี้เราก็ อาจจะเจอแบบที่มีความใหม่ความสวยหรือว่ามีความเก่าจะมีมีทุกรูปแบบนะครับขึ้นอยู่การเก็บรักษาให้เราโฟกัสที่ วัตถุมงคลชิ้นต่อชิ้นนะครับเรา ชิ้นอื่นเนี่ยเราเก็บเป็นข้อมูลได้แต่ว่าเวลาเราไปซื้อไปเช่าไปบูชาเนี่ยแล้วเราจะ ซื้อขายชิ้นไหนจะเช่าชิ้นไหนจะ เลือกชิ้นไหนเนี่ยเราก็ดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเอาพิจารณาตามชิ้นนั้นๆนะครับข้อมูลแล้วก็ เก็บไว้ในส่วนของเป็น ส่วนประกอบในการเช่าซื้อนะครับเราจะได้ของดีมีคุณภาพนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ